นี่ของพี่ต้องอันนี้
แหม ก็นึกว่าใคร ยายดาวต้นเดือนเงินเดือนออก ก็มากินอาหารร้านหรูเชียวนะระวังกลางเดือนมาจะไม่มีเงินกินข้าวเอา
เธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันไม่ได้มากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้บ่อยๆ
ที่ฉันพูดอ่ะก็เพราะเป็นห่วงเธอหรอกนะไม่ใช่ว่ากลางเดือนมานั่งกินมาม่าอีก
เนี่ย ถ้าพวกคุณจะมาพูดจาดูถูกถากถางเนี่ย ก็เชิญออกไปเลยครับ พวกเราขอความเป็นส่วนตัวนะครับ
เออ ฉันเองก็ไม่อยากยุ่งกับพวกแกหรอกนะ ไอ้พวกรายได้ต่ำแต่รสนิยมสูง ทำตัวอวดรวยมากินอาหารร้านหรู ระวังล่ะระวังจะจนแบบไม่รู้ตัว
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง คุณพูดจบหรือยัง ถ้าพูดจบแล้วก็เชิญครับเราสองคนจะกินข้าวกัน
กินข้าวกันต่อเถอะค่ะพี่โอ๊ต
อืมไก่ทอดสูตรโบราณโบราณ <laughs> สูตรเดียวกันหนูเลยอะสูตรโบราณ
กินเข้าไปเลย
อุ๊ย เมื่ออาทิตย์ก่อน ยังเห็นไปกินอาหารร้านหรูอยู่เลย มาวันนี้กินมาม่าซะแล้ว น่าสงสารจังเลยอ่ะพวกคนจน
ที่ฉันกินมาม่าเนี่ยเพราะว่าฉันขี้เกียจออกไปหากินข้างนอกฉันกินเสร็จจะได้รีบทำงานต่อ
เหรอ จนก็ยอมรับเถอะค่ะ มาทำเป็นพูดดีหน่อยเลย
โอเค ฉันจนมีอะไรอีกไหมฉันจะได้รีบกินรีบทำงาน
เชิญตามสบายเลยค่ะ แม่คนจน อุ๊ยยายดาว ซ่อนมอไซค์กลับอะหาครีมกันแดดมาทาด้วยนะกลัวจะดำเอา
ขอบใจนะแต่ว่าฉันไม่กลัวดำหรอก
ที่รัก กลับยัง รถผมจอดอยู่ทางนู้นอะ
แฟนฉันขับรถยนต์มารับแล้วอะฉันกลับก่อนนะคนที่ซ้อนมอไซค์ก็ซ้อนดีๆล่ะระวังจะล้มหัวแตก แบบว่าเนื้อหุ้มเหล็กอะไรแบบนี้อ่ะ กลับกันเถอะค่ะ
ไป
ดาว เพื่อนดาวคนนี้เขาเป็นอะไรป่ะเนี่ย เป็นเด็กมีปัญหาเหรอ เห็นเจอหน้าทีไรก็พูดจาดูถูกถากถางทุกที
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่หนูชินละ เจอแบบนี้ทุกวันเลย เรารีบกลับกันเถอะ หนูหิวข้าวแล้วอะไป
ไปสิไป มา พลเอกซุปเปอร์วัน นี่เขาบอกว่าอะไรนะเนื้อหุ้มเหล็กเหรอเออ แล้วชิ้น ไป ตัวแน่ๆนะ ไปเลย อืม สงสัยวันนี้จะหิวมาก เออดาว พี่ว่า สงกรานต์ปีนี้เรากลับไปเยี่ยมแม่ดาวกันไหม ดาวไม่ได้กลับบ้านมาสองปีแล้วเนี่ย
ก็ดีเหมือนกันนะคะ หนูกำลังคิดถึงแม่อยู่พอดีเลย
เอางี้ไหม พรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนี่ยเดี๋ยวเราไปเลือกทองไปฝากแม่ดาวตอนสงกรานต์กัน
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต หนูรักพี่ที่สุดเลย
พี่ก็รักหนูมากๆกินข้าวดีกว่าไป วันนี้เหนียวตัวมากเลย อาบน้ำให้ด้วยนะ อ่ะกินเต้าหู้เยอะๆ เดี๋ยวพี่กินหมูเองพี่เสียสละ นะความอ้วนให้มาอยู่ที่พี่คนเดียว
สวยนะคะ
เส้นนี้ก็ดีนะเนี่ย
อุ๊ยยายดาวคิดไม่ถึงเลยนะว่าจะเจอเธอที่นี่อ่ะ อย่างเธอเนี่ยมีเงินมาซื้อทองด้วยเหรอ หรือว่า เอาทองมาจำนำ แต่เอ๊ะ น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยทองจำนำก็คงไม่มีหรอกเนาะ
ฉันจะมาซื้อทองหรือมาทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน ส่วนเธอ เธอจะมาซื้อทองหรือมาทำอะไร มันก็เรื่องของเธอ
น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยมีปัญญาซื้อทองด้วยเหรอ แต่สำหรับฉันน่ะ มีปัญญาแน่นอน นี่ เธอดูนี่สิ สร้อยคอหนึ่งบาท ก็สี่หมื่นกว่าบาทแล้วอะ อย่างเธอเนี่ยคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกเนาะ อย่างเก่ง คงซื้อได้แค่สลึงเดียวแหละเนาะ
นี่พวกคุณ เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย เป็นเด็กมีปัญหาเหรอ ทำไมถึงชอบพูดจาดูถูกถากถางคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่สอใส่เกือกสักวันจะได้ไหม
คุณโอ๊ตคุณดาว สวัสดีค่ะ สร้อยข้อมือสามบาท กับสร้อยคอสามบาทที่คุณโอ๊ตสั่งทำลองดูนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณนา
ใช่ไหม
สร้อยคอสามบาทสร้อยข้อมือสามบาท
ใช่ค่ะ คุณโอ๊ตกับคุณดาวเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของทางร้านค่ะ คุณโอ๊ตกับคุณดาวเนี่ยออมทองกับทางร้านเราเดือนละห้าหมื่นบาทค่ะ ตอนนี้คุณโอ๊ตกับคุณดาวมีทองคำแท่งที่ฝากไว้กับทางร้านเรายี่สิบบาทค่ะ วันนี้คุณโอ๊ตกับคุณดาว ก็เลยจะมาเปลี่ยนจากทองคำแท่งมาเป็นสร้อยคอกับสร้อยข้อมือ เพื่อที่จะเอาไปฝากคุณแม่ของคุณดาวในวันสงกรานต์ค่ะ
ขวัญ ฉันจะบอกอะไรให้นะ จะขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ จะกินมาม่าหรือกินอาหารหรู มันไม่ได้บ่งบอกเลยนะ ว่าใครจนหรือว่ารวยกว่ากัน เพราะคนที่มีอ่ะเขามักจะไม่อวด ส่วนคนที่อวด ส่วนใหญ่มักจะไม่มี
พวกคุณเคยได้ยินเรื่องพญาอินทรีกับอีกาไหม อีกาเนี่ย มันจะพยายามเกาะหลังพญาอินทรี คอยจิกกัดพญาอินทรี คอยสร้างความรำคาญให้กับพญาอินทรีอยู่ตลอดเวลา แต่พญาอินทรีกลับไม่เคยตอบโต้ ไม่เคยโจมตีอีกาเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่สิ่งที่พญาอินทรีพยายามทำก็คือ กางปีกของมันให้กว้าง แล้วพยายามบินให้สูงขึ้น ยิ่งบินสูงขึ้นเท่าไหร่ อีกาก็จะยิ่งเริ่มหายใจไม่สะดวก จนหมดลมหายใจ แล้วตกลงมาตายในที่สุด
สู้ๆนะ อีกา
ดูทองสับนะ เออ ตกลงผมเอาชุดนี้ครับ สวยมาก ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
แม่ต้องชอบแน่ อย่าให้ราคากับคนที่ชิงชังเรา ไม่จำเป็นต้องตอบโต้ใคร เก็บเรี่ยวแรงของคุณไว้ แล้วบินให้สูง เดี๋ยวเขาเหล่านั้นก็จะตกต่ำเพราะทำตัวเอง เมื่อถึงเวลานั้น ทุกอย่าง ก็จะราบรื่นโดยไม่ต้องออกแรง
พี่เพชรคะ พี่เพชร พี่เพชรอยู่ไหนคะ พี่เพชร
มาแล้วจ้า อ้าว กลับมาแล้วค่ะที่รัก เออแล้ว นี่ใครคะเนี่ย
นี่มอนค่ะ ฉันจ้างเขามาขับรถให้ฉันนะคะ ฉันท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว คงขับรถเองไม่ค่อยไหวอะค่ะ แต่มันก็ดีนะคะ มีคนขับรถส่วนตัว คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงคะ
ค่ะ แต่ว่า ผมไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่เลยอะคุณ
เขาเป็นคนดีค่ะ แล้วเขาก็มีความสามารถมากเลยนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ
ก็ได้ค่ะ งั้นผมขอทดสอบเขาก่อนนะ
ได้ค่ะ
ส่วนแกมากับฉัน ฉันมีงานให้แกทำ ตามฉันมา เนี่ยรถประจำตำแหน่งแก หลังจากเนี่ยเวลาคุณผู้หญิงอยากไปไหน แกก็ขับคันนี้ไปส่ง อ่ะ แล้วเดี๋ยวแกพาฉันไปส่งที่หนึ่ง
ดื่มนมก่อนนะพี่ดาว ลูกออกมาจะได้แข็งแรง
นั่งก่อนสิแปม พี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
อืม มีอะไรหรือเปล่าพี่ดาว
พี่ว่าแปมแต่งตัวโป๊ไปนะ แปมแต่งตัวมิดชิดหน่อยได้ไหม
แต่ปกติฉันก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่เพื่อความสบายใจของพี่อ่ะ เดี๋ยวฉันแต่งมิดชิดกว่านี้ก็ได้
แปม แปมเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่นะ ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป เราก็เหลือกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง พี่รัก แล้วก็ไว้ใจแปมมากเลยนะ
เออพี่ดาวเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมพูดจาแปลกๆอ่ะ เราก็เหลือกันแค่สองคน ถ้าเราไม่รักกันอ่ะ แล้วใครจะมารักเราล่ะ เนาะ
เดี๋ยวแกชิดขวาตรงนี้เลยนะ แล้วส่งฉันเสร็จแกก็กลับบ้านเลย ส่วนเดี๋ยวฉันหาทางกลับเอง
ครับพี่เพชร
แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านไปเลยนะ ฉันหาทางกลับเอง
ครับ
เอายังไงดีเนี่ย นี่ฉันท้องเหรอ ถ้าพี่ดาวรู้ พี่ดาวต้องเสียใจแน่เลยอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ พี่ดาวจะเกลียดฉันไหมอ่ะ เฮ้ย
อ้าวคุณม่อน
คุณดาวครับ
ได้เรื่องอะไรมาบ้างคะ
เป็นอย่างที่คุณคิดไว้จริงๆเลยครับ เขามีคนอื่น
คุณรู้เรื่องอะไรบ้างอะคุณบอกฉันมาให้หมดเลยค่ะ
คือ ทันทีที่เขากลับมาบ้านเนี่ย คุณลองค้นดูกระเป๋ากางเกงเขาดูนะครับ แล้วคุณจะรู้
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยบอกข้อมูลของผู้หญิงคนนั้นให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ขอโทษด้วยนะครับ ผมได้ข้อมูลมาแค่นี้จริงๆ เดี๋ยว ถ้ามีข้อมูลอะไรคืบหน้าเนี่ย ผมจะรีบรายงานคุณดาวเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ที่รักครับ ผมกลับมาแล้ว เป็นไงบ้างครับ ลูกดิ้นไหม เมื่อไหร่จะคลอดนะเนี่ย ดิ้นบ้างไหมครับวันนี้ เอ้ยทำไร
นี่มันหมายความว่าไงคะ มันคือกางเกงในของใคร
เออ อ๋อ ผมก็ซื้อมาเซอร์ไพรส์คุณไง เป็นไงครับ สวยไหม ครับเออ เฮ้ยผมหิวน้ำอ่ะผมกินน้ำก่อนนะเออ คืนนี้อย่าลืมใส่ให้ผมกินนะ แปมคะ คนสวยของพี่ วันนี้น่ารักจังเลยนะ
เออพี่คะอย่าเพิ่งคือหนูยังไม่พร้อมอ่ะ
แปมเป็นไรคะแปมรังเกียจพี่เหรอ
คือ หนูมีเรื่องสำคัญจะบอก
เฮ้ย นี่แปมท้องเหรอ ทำไมไม่รู้จักป้องกันทำไมปล่อยให้เกิดขึ้นได้เนี่ยทำไมสับเข้าแบบนี้
ก็หนูบอกพี่แล้วตอนนั้นถุงก็หมดยาคุมก็หมดพี่ก็ไม่ฟังอ่ะ
โอ้ย แล้ว แล้วจะทำยังไงเนี่ย เรื่องนี้ให้ดาวรู้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ แปมไปจัดการเอาเด็กออกซะนะ
พี่เพชร พี่เข้ามาทำอะไรห้องแปมคะ
เออ คืออ๋อเมื่อกี้แปมก็บอกว่าห้องน้ำแปมน้ำไม่ไหลอ่ะ เขาก็เลยให้พี่มาดู
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่ดาว
แล้ว นั่นแปมซ่อนอะไรไว้ข้างหลังเหรอ พี่ขอดูหน่อยสิ
เอ้ย
นี่แปมท้องเหรอ แปมท้องกับใครอ่ะ
เอาแปมแปมท้องกับ คนขับรถที่คุณพามาไง ใช่ไหมแปม
เออ ใช่ค่ะพี่ดาว ฉันท้องกับคนขับรถอ่ะ
แสดงกันเก่งดีนี่ ฉันได้ยินที่แกสองคนคุยกันหมดละ คนหนึ่งก็น้องสาวคนเดียวของฉัน อีกคนก็สามีที่ฉันรักสุดหัวใจ เลวทั้งคู่ จริงๆฉันสงสัยไอ้ตัวสามีฉันมานานละ แต่ฉันแค่ไม่คิด ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นน้องสาวของฉันอะ
พี่ดาว ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจหรอแปม แปมก็รู้ว่าพี่เพชรเขาคือสามีของพี่อะแต่แปมก็ยังไปนอนกับมัน แบบนี้เรียกว่าไม่ตั้งใจหรอแปม แกสองคนนี้มันเหมาะสมกันมากเลยนะ ผีเน่ากับโลงผุ
ดาวคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
จะแก้ตัวอะไรอีกอะพี่ แค่นี้มันยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอคะ แกสองคนออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ละ ออกไป ออกไป
ดาว
ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปสิ ออกไปสิ
ฮัลโหลครับที่รัก คือ ตอนนี้ผมตรวจสุขภาพอยู่อะจ้ะ สองสามชั่วโมงครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะรีบกลับไปนะครับ โอเคจ้ะที่รัก
ทำไม พี่ไม่รีบถอดล่ะคะ
อื้อหืองั้นก็ไม่บอกแต่แรกเดี๋ยวพี่จัดให้ วับเขาให้ ได้จ้ะเดี๋ยวพี่จัดให้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรอ่ะมันเสื้อผ้าผมนะเดี๋ยวเฮ้ย คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณทำบ้าอะไรเนี่ย
นี่ออกไป
มันเสื้อผ้าผมนะเอ้ย
ไป
เสื้อผ้าผมอ่ะ คุณ
นี่นี่คุณเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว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 คุณผมไม่ใช่โรคจิตนะคือผมโดนขโมยเสื้อผ้าไปทิ้งอ่ะ ผมขอร้องเลยนะคุณช่วยผมหน่อยนะนะ
ช่วย ช่วยยังไงอะ
คุณหาเสื้อผ้ามาให้ผม หรือคุณจะให้ผมโดนหลอนจนแบบนี้
เออ ได้ฉันพอมีอยู่บ้างอะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุณเอานี่ปิดไว้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวคุณตาม ไปที่ห้องแม่บ้านนะ นี่ค่ะ ส่วนนี้กางเกงค่ะ คุณลองใส่นี่ดูก่อนนะคะเผื่อน่าจะใส่ได้ เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงห้องน้ำเลยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
เป็นไงบ้างคะ ใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ได้พอดีเลยครับ บุญคุณครั้งนี้เนี่ย ผมจะชดใช้ยังไงดีอะ คุณบอกได้เลยนะ
ชดใช้ด้วย วิธีนั้นเลยค่ะ
ว้าว ไม่มีปัญหาครับ
พอดีเลยค่ะ ฉันมีกุญแจห้องที่ว่างอยู่หลายห้องเลย
ผมพร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฉันนวดผ่อนคลายให้คุณเบาๆนะคะ
ว้าว เยี่ยมเลยครับ ผมชอบ
ฉันขอถามหน่อยสิคะ ทำไมคุณถึงสภาพร่อนจ้อนออกมาจากห้องแบบนั้นน่ะ
คือ ผมโดนผู้หญิงหลอกอะครับ
อืม แล้ว นี่คุณพักอยู่ห้องไหนเหรอคะ
ผมพักอยู่ห้องหนึ่งหนึ่งห้าครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะสิคะ
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ
ก็ ฉันเพิ่งไปทำความสะอาดห้องนั้นมานะคะ ฉันเห็นของใช้ผู้หญิงเต็มห้องไปหมดเลยนะคะ
มันคงจะเป็นของใช้ของคนก่อนนะครับ ที่เขาลืมไว้
น่าเสียดายนะคะ ที่จริงอ่ะ ฉันชอบนะคะ คนที่เขาแต่งงานแล้วอ่ะ มันดูตื่นเต้น แล้วก็เร้าใจดีอะค่ะ
จริงเหรอครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยู่ห้องกับภรรยาผมเองครับ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้น คุณมีภรรยาอยู่แล้ว แต่คุณมากับฉัน นั่นเท่ากับว่า คุณนอกใจภรรยาคุณบ่อยนะสิคะ
ใช่ครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมเกือบจะนอกใจภรรยาผมแล้ว แต่ผมดันไปโดนผู้หญิงคนนั้นหลอกซะก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำชดเชยแทนผู้หญิงคนนั้นเอง
ว้าว ดูตื่นเต้นจังเลยนะคะที่รัก
นะคุณมาอยู่ที่นี่ยังไงอะ
เมื่อกี้คุณบอกฉันว่า คุณรอคิวตรวจสุขภาพอยู่โรงพยาบาล ดูแล้วคิวน่าจะยาวนะคะ
นะคือเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะ เมื่อกี้ผมกำลังจะกลับห้องแล้วอะแล้วผมก็ไปเจอผู้หญิง ในลิฟต์แล้วก็ผมโดนหลอกมานะ
ฉันรู้ค่ะ เรื่องผู้หญิงในลิฟต์ กับเรื่องนี้ ฉันก็รู้
อะไรนะนะ คุณหมายความว่ายังไงอะ คุณอย่าบอกนะ ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของคุณนะนะ
ใช่ คุณนอกใจฉันบ่อยครั้ง แต่ฉันก็จับไม่ได้สักที แค่วันนี้วันเดียว คุณนอกใจฉันถึงสองครั้งสองครา จับได้สักทีนะคะที่รัก คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันถ่ายคลิปของคุณไว้หมดแล้ว และฉันก็จะเอาหลักฐานเนี้ย ไปฟ้องหย่า
ไม่นะนะคือเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะ ผมสัญญานะว่า จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอะนะนะ สัญญานะ
ฉันว่าคุณเก็บคำพูดของคุณ ไว้ไปอธิบายในชั้นศาลดีกว่านะคะ
นะ
อ๋อ เสื้อผ้าของคุณที่คุณสวมใส่อยู่เนี่ย ฉันจะบอกว่า มันมีเจ้าของนะคะ รวมถึงห้องนี้ด้วย อีกสักพักเจ้าของเขาก็คงจะกลับมา ขอให้คุณโชคดีนะคะ
นะ นะ โถ่ย เรื่องบ้าเลยวะ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ เข้ามาอยู่ในห้องผมได้ยังไง
อะไรนะ ห้องคุณ
ก็ใช่น่ะสิ รวมถึงเสื้อผ้าที่คุณใส่ด้วย คุณเอามาใส่ได้ยังไง
คุณใจเย็นๆก่อนนะครับคือเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะคุณใจเย็นๆนะ
จะว่าไป คุณนี่ก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
คุณจะทำอะไรอะ
อาหารมาเสิร์ฟถึงห้องอย่างนี้ คุณคิดว่าผมจะทำอะไรล่ะ
คุณใจเย็นๆนะคือผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะ
แต่ผมชอบ
ไม่นะคุณคุณผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะคุณไม่นะคุณ ไม่นะคุณคุณไม่นะคุณเฮ้ยผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะ